สวัสดีคุณครูนะคะ เพื่อนพี่น้องครู เอฟ เอ ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะดิฉันนางสาวพัชรินทร์ พูลสวัสดิ์นะคะ จากโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมค่ะ จังหวัดอ่างทองนะคะสพมสิงห์บุรีอ่างทองค่ะ จะมานำเสนอการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผสมผสานการประเมินเพื่อพัฒนาผู้เรียนนะคะ หรือว่า Formative Assessment นะคะ โดยใช้เทคนิคการประเมินผู้เรียนที่หลากหลายในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นม สอง นะคะ ก็อันนี้ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขออนุญาต แจ้งไว้ก่อนว่าคุณครู เพิ่งย้ายมาโรงเรียนนี้ค่ะ ประมาณหนึ่งปีกับอีกสี่เดือนนะคะ ก็ทำความรู้จักเด็กๆ ก็คือเรียนรู้บริบทโรงเรียนนะคะ จากเดิมที่อยู่โรงเรียนขนาดกลางมาอยู่โรงเรียนขนาดใหญ่ใหญ่พิเศษนะคะ สองพันหกร้อย กว่าคนนะคะ ก็ได้ได้เรียนรู้บริบทโรงเรียนใหม่นะคะ แต่ว่าเรายังคง คือเราเรียนรู้เรื่องของการประเมินเพื่อพัฒนาผู้เรียนนะคะ แล้วก็มีการใช้เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปนะคะ ก็คือจะมีการทำข้อตกลงนะคะทำข้อตกลงก่อนกับเด็กๆอยู่แล้วในในในทุกครั้งที่เรียนที่สอนนะคะ ในการทำความรู้จักกันสิ่งที่เราด้วยความเด็กเยอะนะคะ ห้องละ สี่สิบ คนนะคะ ตอนนี้ก็สอน ห้า ห้องถึง หก ห้องนะคะ ก็จะบอกเด็กไว้ก่อนเลยว่าคุณครูจะจำเด็กไม่ได้นะ แต่ครูจะจำเด็กดีและเด็กดื้อได้นะคะ แล้วเราก็จะคุยกันไว้ก่อนว่าเด็กดีเป็นอย่างไรนะคะ เราคุยกันว่าก็อันนี้คือการสร้างข้อตกลงร่วมกันระหว่างเรียนนะคะ เราอยากให้ในห้องเรียนมีการ โต้ตอบกันนะคะ ยกมือถามตอบได้ในในห้องเรียนรู้เด็กๆรู้สึกแบบ feel free ที่จะถามนะคะ แล้วก็ครูก็จะถามคำถามหนูเหมือนกัน ครูจะชอบถามคำถามอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ แล้วอีกหนึ่งเรื่องก็คือเด็กดื้อจะเป็นอย่างไร นั่นคือก็จะต้องก็อาจจะตรงข้ามกับเด็กดี แล้วเด็กตรงกลางค่ะ เด็กๆเขาก็ เราอาจจะเป็นเด็กตรงกลางนะคะ ที่ไม่ดื้อไม่ดีค่ะ แล้วเด็กจะพัฒนาไปได้อย่างไรบ้างนะคะ ก็อันนี้เป็นการสร้างข้อตกลงร่วมกันตั้งแต่ก่อนเรียนเลยนะคะ คุณครูได้มีโอกาสนะคะ อยู่ในช่วงของการ โครงการที่ศูนย์นะคะ ในการนำร่องนะคะ ในการเรียนรู้โครงหลักสูตรนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้ อาจจะเป็นโครงการที่ศูนย์หรือโครงการที่หนึ่งนะคะ ก็ได้ได้ได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนานะคะในเรื่องของเทคนิคต่างๆนะคะ ซึ่งในห้องเรียนเนี่ยเราได้อนุญาตให้เด็กๆได้ใช้โทรศัพท์นะคะ เพราะว่าจะเป็นการทำกิจกรรมอยู่แล้วในห้องเรียนนะคะ ก็เลยมีปัญหาค่ะ ปัญหาโดยที่เด็กเขาใช้โทรศัพท์เกินช่วงเวลาหรือว่ามากเกินไปที่ที่เรา อนุญาตนะคะเราเวลาเราสอนเราใช้โทรศัพท์นะคะแต่ในการสืบค้นอะไรต่างๆแต่เด็กมักจะเล่นเกมนะคะมักจะเล่นเกมมักจะแชทกับเพื่อนดู TikTok อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็เลยมีการคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรนะคะซึ่งการประเมินเพื่อพัฒนาผู้เรียนเนี่ยคุณครูใช้อยู่แล้วในในห้องเรียนนะคะก็เราก็เลยนะคะพยายามใช้เทคนิคที่หลากหลายกระตุ้นให้เด็กๆมีส่วนร่วมในชั้นเรียนนะคะ ก็พัฒนามาเป็นกระบวนการอันนี้นะคะกระบวนการนี้ก็คือจริงๆในในสไลด์นี้อาจจะมีทั้งระดับชั้นม สาม นะคะปีที่แล้วสอนม สาม ด้วยวิชาออกแบบและเทคโนโลยีนะคะแล้วก็สอนม สอง เป็นหลักนะคะก็อาจจะมีสื่อต่างๆหรือว่าภาพกิจกรรมของเด็กด้วยนะคะอันแรกเลยก็คือก่อนอื่นที่จะเรียนที่จะสอนนะคะก็จะต้องวิเคราะห์หลักสูตรก่อนนะคะวิเคราะห์ผู้เรียนกำหนดจุดประสงค์นะคะออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะออกแบบแผนต่างๆแล้วก็ใช้ ห้า อี นะคะก็จะเป็นในในเรื่องของระบบร่างกายนะคะแล้วก็จะมีการสอดแทรกการประเมินระหว่างเรียนนะคะอาจจะเป็นแบบ informal ก็คืออาจจะไม่ได้มีรูปแบบที่ชัดเจนมากนักนะคะอาจจะไม่ได้มีเป็นใบเอกสารแต่ก็มีด้วยนะคะก็ขึ้นอยู่กับเด็กตอนนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นการประเมินก่อนเรียนก็ใช้แอปพลิเคชันต่างๆด้วยความเด็กเราเยอะนะคะกิจกรรมคือเขาชอบใช้โทรศัพท์ใช่ไหมคะกิจกรรมต่างๆเราก็เอามาประยุกต์ใช้นะคะอย่างเช่นแอปพลิเคชันต่างๆ Quizizz Kahoot นะคะ SEPQuiz Mentimeter นะคะคุณครูอาจจะได้ได้ใช้กันมาแล้วนะคะวันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วกันนะคะก็ Duckless นะคะ Google Form ต่างๆแล้วก็ Padlet นะคะหรือแล้วก็เทคนิค เค ดับเบิลยู แอล นะคะและเรื่องการ ประเมินระหว่างเรียนนะคะก็จะมีใบใบแผนผังความคิดนะคะใบงานต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆอันนี้ก็เดี๋ยวไปดูในในสไลด์ต่อไปนะคะแล้วก็จะมีการเป็น peer improvement of homework นะคะก็เป็นเทคนิคที่ ที่ที่คุณครูใช้อยู่แล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ว่ามันคือเทคนิคนี้นะคะแล้วก็ประเมินหลังการจัดการเรียนรู้นะคะก็เป็นใบงานต่างๆแล้วก็จะมีบอร์ดเกมด้วยนะคะ ด้วยความที่สอนไปแล้วปีหก เจ็ดใช่ไหมคะก็จะมีการเด็กๆเขาจะได้ประเมินครูผู้สอนด้วยนะคะโดยใช้แอปพลิเคชันอ่าโดยใช้เว็บไซต์นะคะแล้วก็คุณครูก็ให้ feedback นะคะอันนี้วิเคราะห์ผู้เรียนนะคะวิเคราะห์หลักสูตรนะคะก็จะทำแผนนี้ก็จะมีตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็กิจกรรมการประเมินความรู้เดิมนะคะของเด็กๆก็เป็นกิจกรรมใช้แอปพลิเคชัน Kahoot นะคะเด็กๆก็จะได้สนุกสนานค่ะห้องเราจะ เสียงดังมากนะคะ เสียงดังมากแล้วก็ได้คืออยากเล่นอีกนะคะ เด็กๆก็อยากเล่นนะคะ แล้วก็ใช้ Quizizz นะคะ หรือ Wayground ตอนนี้นะคะ ก็ปรับมานะคะ เขาก็จะได้มีโอกาสในการตั้งชื่อเป็นของตัวเองนะคะ ตั้งชื่อแล้วก็แข่งกับเพื่อน แล้วรวมไปถึงแข่งกับตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือ Mentimeter นะคะ ก็สอบถามความคิดเห็นของนักเรียนก่อนในตั้งแต่ก่อนเรียนเลยนะคะ ความสำคัญของนักวิทยาศาสตร์ต่างๆนะคะ เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันจะสังเกตว่า เด็กๆชอบใช้โทรศัพท์นะคะ เป็นชีวิตจิตใจของเขาเลยนะคะ แล้วก็มีการประเมินก่อนการจัดการเรียนรู้นะคะ อันนี้คือ เซฟ Quiz นะคะ ที่เป็นเกม ตอนนี้เราเริ่มใช้ เอ ไอ ด้วยนะคะ ในการ สร้าง เกมต่างๆนะคะ ก็เป็น ตัวอย่างแล้วกันนะคะคุณครู ก็เป็นกิจกรรมคือเด็กเขาชอบเล่นนะคะ เขาได้แต่งตัวเขาได้ ผ่านด่านต่างๆนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของคุณครูนะคะ จริงๆมันมีมีเสียงมีเสียงด้วยนะคะ เด็กเขาก็จะผ่านด่านเดินไปตามเขาวงกตนะคะ อันนี้เป็น แอปพลิเคชันที่เราใช้ฟรีนะคะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าถ้าเราทำหลายๆเกมแล้วอันนี้จะต้องจ่ายสตางค์หรือเปล่านะคะ เป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะคุณครูค่ะ เซฟ Quiz นะคะ แล้วก็เป็นการ ประเมินนะคะ ก่อนการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิค เค ดับเบิลยู แอล อันนี้เรา ขยายได้ไหมคะ นะคะ ก็ จริงๆตั้งแต่ในในเรื่องของสิ่งที่ คาดหวังในการเรียนก่อนเราเจอกันครั้งแรกนะคะ บทแรกเลยสิ่งที่คาดหวังในการเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็อันนี้อาจจะอยู่ในเรื่องของเรื่องของสารละลายนะคะ ในของมสองก็สิ่งที่เด็กๆได้รู้แล้วนะคะ เรื่องเกี่ยวข้องกับสารละลายนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาสงสัยยังสงสัยอยู่เกี่ยวข้องกับสารละลายนะคะ ก็จะเป็นการใช้ ถามก่อนนะคะ ก่อนที่จะได้เรียนนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นิดหนึ่งคุณครูก็จะตรวจนะคะ ตรวจคำถามต่างๆ ตรวจงานก็จะมีตัวปั๊มนะคะ เด็กเขาจะชอบตัวปั๊ม แล้วก็ ให้ดาวนะคะ มีดาว มีตรงเวลาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะชอบมากในการส่งงานต่างๆนะคะ แล้วก็มีการใช้แอปพลิเคชัน Padlet นะคะ ในการถามสิ่งที่สงสัย อันนี้คือบท เรื่องของระบบร่างกายแล้วนะคะ ก็เด็กๆเขาได้ ให้คำถามนะคะแล้วก็มีการ ให้ดาวด้วยว่าเอ้ยชอบคำถามไหนอย่างเช่นอันนี้ที่ได้ดาวมากสุดในจอนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของ ถ้ามนุษย์มีความสัมพันธ์กับสัตว์จะเกิดอะไรขึ้นนะคะบางทีคำถามที่แปลกๆอันนี้นะคะเราก็จะถามเด็กกลับไปต่อว่าเด็กๆคิดว่ายังไงนะคะเด็กๆคิดว่าอย่างไรนะคะก็ จะได้ ข้อคิดเห็นที่ที่แปลกๆนะคะแล้วก็คุณครูก็ แจ้งบอกกับเด็กว่าเดี๋ยวเราจะได้เรียนในเรื่องบทในเรื่องต่อๆไปนะคะแล้วก็มีการสุ่มนะคะใช้แอปพลิเคชันต่างๆระหว่างเรียนนะคะอย่างเช่นแอปพลิเคชัน PickMe นะคะบางทีเด็กเขาดูหน้าแล้วแบบ เเวลาคุณครูสอนไปแล้วก็ เฉยๆนิ่งๆนะคะหรือง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะสุ่มค่ะสุ่มก็อาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะบางคนสุ่มในขณะที่เขายังไม่พร้อมอย่างเงี้ยนะคะก็ก็มีตื่นเต้นบ้างอาจจะต้องให้เพื่อนช่วยนะคะหรือตอบไม่ได้เงี้ยก็ต้องให้เพื่อนช่วยนะคะ ค่ะแล้วก็ Duck Race นะคะเป็นการสุ่มเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าใช้ ใช้เป็นเลขที่นะคะเป็นเป็ดนะคะในการ เดินเดิน เคลื่อนที่ไปแล้วก็ให้เด็กที่เป็นเลขที่นั้นนะคะตอบคำถามหรือแสดงความคิดเห็นนะคะอันนี้ก็จะใช้เวลาแล้วก็เป็นการประเมินการนำเสนอผลงานนะคะของเด็กนะคะ โดยคุณครูนะคะแล้วก็จะมีบางห้องที่เขาสามารถส่งงานโดยใช้ Google Classroom ได้นะคะอันนี้เราก็จะสามารถ ให้ข้อคิดเห็นกับเด็กๆได้อ๋อคุณครูยังไม่ได้นำเสนอนะคะค่ะให้ข้อคิดเห็นกับเด็กๆได้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นบางห้องที่เขาสามารถทำได้นะคะและรวมไปถึงการประเมินการนำเสนอโดยเพื่อนนะคะอันนี้เป็นรายวิชาออกแบบและเทคโนโลยีนะคะซึ่งเขา ได้คุณครูได้ได้ให้เกณฑ์ไปแล้วในช่วงของการสร้างเทคโนโลยีมันมันอาจจะเป็นแบบจำลองนะคะก็ เด็กๆแต่ละกลุ่มเขาจะได้สลับกันในการ ประเมินผลงานของเพื่อนนะคะแล้วก็คุณครูก็ประเมินด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็คล้ายๆ Gallery Walk นะคะคนที่ประเมินคนที่นำเสนอจะอยู่กับที่นะคะนำเสนอกลไกการทำงานของ ชิ้นงานของเขาและเพื่อนที่เป็นคนที่ ไปเป็นผู้ประเมินนะคะเขาก็จะเดินไปตามจุดต่างๆโดยใช้แบบประเมินที่ที่คุณครูออกแบบนะคะและรวมไปถึงการ ใช้ peer improvement of homework นะคะก็อันนี้เป็นกิจกรรมเรื่องของระบบ ระบบสืบพันธุ์นะคะเป็น role play นะคะเด็กๆเขา จะได้ แสดงบทบาทสมมุติในสถานการณ์ต่างๆนะคะเช่น คู่รักไปเดินป่าเขาจะมีวิธีการป้องกันวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรนะคะแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้โหวตนะคะว่าชื่นชอบกับผลงานไหนแต่ว่าก่อน ก่อนจบเนี่ยคุณครูก็จะ เช็ค ความเข้าใจในการ ในทางข้อมูลต่างๆนะคะว่าเด็กๆเข้าใจได้ถูกต้องหรือเปล่าในแต่ละกลุ่มนะคะเขาก็ออกแบบกันเองนะคะแล้วก็ใช้ Live Worksheet นะคะด้วยความเด็กเราเยอะนะคะก็ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการตรวจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็น Traffic Light Card นะคะหลังจากที่เขาได้เรียนรู้แล้วนะคะเราก็จะตรวจสอบว่าเด็กๆยังมีข้อสงสัยหรือเข้าใจหรือมีคำถามอะไรบ้างแต่ว่าเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจากการ์ดที่เป็นการ์ดเป็นไฟรูปไฟเขียวไฟแดงเราจะมีกลุ่มในแชทแชทอ่า Messenger นะคะก็เด็กๆก็จะกดเปิดไฟ แล้วเขาก็ชูของเขานะคะแล้วก็ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็ใช้กับทุกๆห้องเลยนะคะก็ ก็เป็นการประเมินหลังเรียนนะคะเด็กๆก็ได้ทำแผนผังความคิดนะคะครูก็ให้ feedback กลับไปกับเด็กๆด้วยนะคะแล้วก็มีการใช้เกม Word Wall นะคะจับคู่ระบบร่างกายอันนี้จะใช้หลังจากที่ได้ได้สอนเด็กทุกระบบแล้วนะคะก็เป็นเปิดภาพอันนี้ได้เรียนรู้เรื่องของอวัยวะกับกับชื่อนะคะแล้วก็จะมีการใช้บอร์ดเกมเช่นเดียวกันนะคะบอร์ดเกม The Body ระบบร่างกายมนุษย์นะคะ ก็ เป็นเกมที่คุณครูพัฒนาขึ้นนะคะทั้งห้าเรื่องของระบบร่างกายเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันก็คืออวัยวะที่เกี่ยวข้องในระบบต่างๆนะคะ กลไกการทำงานนะคะการดูแลรักษาระบบร่างกายให้ให้เป็นปกตินะคะแล้วก็โรคที่เกี่ยวข้องนะคะคุณครูก็เลยออกแบบใช้ แอดดี้ Model เหมือนเหมือนเหมือนคุณครูที่ภูเก็ตเลยนะคะก็สร้างขึ้นเป็นบอร์ดเกมระบบร่างกายนะคะก็มีแล้วที่ร้านสกสคนะคะ <laughs> โฆษณานิดหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ ก็ก็มันผ่านกระบวนการการพัฒนามาแล้วนะคะถ้าใครสนใจก็สอบถามได้ค่ะ แล้วก็ประเมินหลังเรียนนะคะก็ใช้ Google Form เด็กเขาก็ได้ ทำการทำแบบทดสอบต่างๆนะคะแล้วก็มีการ ตอนแรก เค ดับเบิลยู ใช่ไหมคะ L ของเราก็ใช้จาก จากเป็นข้อมูลจากการประเมินผู้เรียนนะคะหลังเรียนนะคะในหน่วยเรื่องของระบบร่างกายนะคะเด็กๆก็ได้พิมพ์ค่ะเขาอาจจะไม่ได้เขียนนะคะได้เรตติ้งว่า วันนี้เขาได้เรียนรู้อะไรอันนี้คือจะเป็นหลังจากเรียนครบทั้งหน่วยแล้วนะคะแล้วก็จะมีการยังมีสิ่งที่ได้เรียนรู้อยู่ทางนู้นนะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะก็พิมพ์มานะคะหรืออาจจะยังมีสิ่งที่เขาสงสัยบางที อย่างเช่นเด็กเขาถามว่า พี ซี โอ เอ็กซ์ คืออะไรอะไรเงี้ยนะคะ มันอาจจะเป็นโรคเรียกว่าเป็นอาการผิดปกตินะคะที่อยู่ในระบบสืบพันธุ์ ซึ่งจริงๆเด็กเขาอาจจะยังไม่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 ได้เรียนรู้เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่เขาสงสัยและอาจจะรู้ตามสื่อ เราก็จะต้องเพิ่มเติมไปนะคะ ค่ะ ก็มีการให้ feedback นะคะ คุณครูตรวจงานให้ feedback ซึ่งก่อนงานคุณครูก็จะมีเกณฑ์ให้เด็กๆ แล้วเขาก็จะปรับปรุงพัฒนานะคะ แล้วก็อันนี้ประเมินคุณครูผู้สอนนะคะ หลังเรียนจบแล้วเทอม อันนี้คือปี หกเจ็ด นะคะ เด็กเขาได้เรียนครบทั้งหมดแล้วนะคะ คุณครูก็จะได้รู้ด้วยว่าเด็กรู้สึกอย่างไร คุณครูอยากเอ่ออยากให้คุณครูพัฒนาหรือปรับปรุงอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็ บางทีก็เป็นกำลังใจค่ะ บางทีเราก็ต้องอปรับปรับปรุงการสอนของเรานะคะ อาจจะ ใจดีเกินไปดุเด็ก ที่ที่เขาเล่นเยอะไปหน่อยหนูอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณครูก็ปรับมาในในกระบวนการควบคุมชั้นเรียนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ เยอะนิดนึงนะคะ ซึ่งผลลัพธ์นะคะที่เกิดขึ้นนะคะ เด็กๆมีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นในชั้นเรียนได้อย่างอิสระนะคะ สามารถ ตอบคำถามของเพื่อนนะคะ แล้วก็ประเมินตนเองประเมินเพื่อนได้นะคะ คุณครูผู้สอนก็ลดการใช้โทรศัพท์มือถือนอกนอกเรื่องนะคะเอามาใช้ในการจัดการเรียนรู้นะคะ แล้วก็เด็กๆได้พัฒนาทักษะความรู้นะคะ ทักษะแล้วก็พฤติกรรมต่างๆ โดยใช้เทคนิคที่หลากหลายนะคะ ปัญหาอุปสรรคก็คือเราเด็กเยอะนะคะ ก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็ในการพัฒนาต่อยอดต่อไปก็คือจัด เผยแพร่นะคะ แล้วก็ พี แอล ซี ในเรื่องของ Formative Assessment นะคะ ให้กับคุณครูทั้งในกลุ่มสาระตัวเองนะคะ แล้วก็ในของโรงเรียนเพราะว่าเป็นอยู่ฝ่ายวิชาการนะคะ ก็สามารถ ให้ความรู้กับคุณครูต่างๆได้ค่ะ ก็ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆของสสวทนะคะ ขอบคุณค่ะ